ได้ขนม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเก็บผ้าด้วยค่ะนะเดินไปบ้านเพื่อนบ้านแป๊บนึง หิมะเทอีกแล้วจ้ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
เดี๋ยวค่อยไปเก็บผ้า มาธุระบ้านเพื่อนบ้านแป๊บนึงแต่เช้า
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
หิมะตก
สีสันสวยงาม
เต็มผ้าเลย อุตส่าห์สว่างมาหลายวันเนาะค่ะเนาะมีแสงแดดหลายวัน
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
หิมะเทอีกแล้วจ้ะ หิมะหลงฤดูแล้วจ้ะเด้อ
ฤดูกาล
อันนี้อุตส่าห์ว่ากองสุดท้ายของเพื่อนบ้าน
และวันเวลา
เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาเก็บผ้าเดี๋ยวไปธุระเพื่อนบ้านแป๊บหนึ่งแต่เช้าจ้ะโดนัทค่ะโดนัท
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
เพื่อนบ้านทำโดนัทวันนี้มีปาร์ตี้
ตกปลารักในการผจญภัย
ที่ตึกแดงค่ะ เขาจะมีปาร์ตี้
เข้าป่าเข้าใจ
เพื่อนบ้านขยันมาก
ได้เข้าใจไออุ่น
แกจะเป็นคนทำทุกครั้งค่ะ ถ้ามี กิจกรรมอะไรเนาะค่ะเนาะ อันนี้ อันนี้ ก็จะให้ยายสนไปกิน นี่อีกหนึ่งตะกร้าค่ะ แต่เขาก็จะมีปาร์ตี้กัน ค่ะก็ขอโทษขออภัยเดี๋ยวเรามาใช้เสียงคุยกันเอาค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
เพราะว่า
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
แฟนของเพื่อนบ้านเขาเปิดทีวีดังนั่นเองค่ะ ยายสนก็เข้ามาธุระก็เลยได้ขนมไปกิน
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
เวลาแกทำนะคะ แกจะทำเยอะแบบนี้แหละค่ะทำไปคือว่าในชมรม
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ของเขานั่นแหละค่ะ
ดินแด
วันนี้ก็จะมีฉลอง
น ที่อบอุ่น
วันแรงงานกันค่ะมีปาร์ตี้มีอะไรกัน
งดงาม
อันนี้เป็นเตาเตาโบราณนะคะสำหรับที่ว่าทำขนมปังดำทำขนมก้อนใหญ่ๆนะคะ
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
เขาจะอบเตานี้ค่ะ เตาธรรมดาเหมือนที่ว่าเราทำกับข้าวที่ข้างล่าง อันนั้นจะอบไม่ได้ค่ะ จะต้องใช้เตาแบบนี้อบค่ะ อู้ริวกัส มาบ้านเพื่อนบ้าน ได้ขนม มาธุระได้ขนมจ้ะ เดี๋ยวไปอุ๊ย ลื่น เห็นไหมคะ ข้ามรั้วมาตรงนี้ เดินข้ามรั้วมาตรงนี้ก็เลยลื่น หญ้าคา มันมีหญ้าคาหญ้าแฝกหญ้าคา เดี๋ยวมาเก็บผ้าออกจากหิมะจ้ะ เอาขนมไปเก็บก่อน นี่แหละค่ะ พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้ เมื่อวานมีแสงแดด มีแสงแดดมาอยู่ สามสี่ วันค่ะ มีแสงแดดมาอยู่ สามสี่ วัน อุณหภูมิก็บวกบวกลบลบค่ะ ตอนกลางคืนก็ยังติดลบอยู่ แต่ที่ไหนได้พี่น้อง ตื่นขึ้นมาหิมะเทอีกแล้ว เดี๋ยวไปเก็บผ้าก่อนด้วยจ้ะ ฝนตกด้วย เอากล้องไว้ตรงนี้จ้ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิก็ จะประมาณนี้แหละค่ะ อากาศก็แปรปรวน เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวหิมะตกก็ยังดีค่ะ ที่ว่ามีฝนตกเนาะค่ะเนาะ มันจะได้ชะล้างเอา น้ำในดินที่ว่าเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ถ้าหิมะละลายพวก ใบไม้จะไม่ผลิได้เลยเด้อค่ะ เพราะว่าในดินน่ะจะอมน้ำ แล้วทีนี้น้ำในดินน่ะก็จะเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ ยังแข็งตัวอยู่ค่ะ แล้วเราก็ต้องรอค่ะ ถ้ามีฝนแบบนี้ ฝนก็จะชะล้างเอา น้ำแข็งอยู่ใต้ดินออกไปเร็ว ช่วงนั้นก็พวกใบไม้ก็จะผลิได้ ในช่วงนี้มันหนาวอยู่ค่ะ ก็จะยังไม่ผลิค่ะ เขตอื่นภาคอื่นดอกไม้เขาขึ้นหมดแล้วค่ะ สำหรับบ้านยายสนนี่แหละค่ะ จะขึ้นช้ากว่าเขา อันที่เร็วมากที่สุดก็นู่นแหละค่ะ เดือนตุลาก็เริ่มหนาวอีกเหมือนเดิมค่ะ แต่เราก็ภาวนาเนาะค่ะ วันนี้หิมะตกมาปล่อยๆก็ มันก็หลงฤดูมาแบบนี้แหละค่ะ เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวก็จะเริ่มอุ่นแล้วค่ะ แต่ก็ยังดีเนาะค่ะ ที่ว่าพวกเราทนหนาวมานาน ตากผ้าเราก็ต้องตากแบบนี้แหละค่ะ เอาไว้ข้างนอกก่อน เดี๋ยวก็ยกเข้าไปคุณตาก็จะสุมเตาผิงนั่นเองค่ะ ถ้าไม่งั้นผ้าก็จะเป็นกลิ่น อ้าวยายสนกระดกหน้ากระดกหลังแล้วก็ดูเอาค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ก็เหมือนอยู่บ้านเรานั่นแหละค่ะ เราสองครอบครัวกับเพื่อนบ้านก็ได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแบบนี้แหละค่ะ มีอะไรพวกเราก็แบ่งกันกินเดินข้ามรั้วไปหากัน ได้คุยกัน เดี๋ยวในช่วงปลูกผักเดี๋ยวเราก็ช่วยกันทำบางทีเพื่อนบ้านก็โดดมาฝั่งบ้านยายสนยายสนก็ไปหาเพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะ เราก็จะอยู่กันแบบนี้ ใช้ชีวิตแบบของคนชนบทนะคะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋าในช่วงนี้ ถ้าเป็นนี่แหละค่ะ ฤดูใบไม้ผลิพวกเกสรดอกไม้นะคะ พวกเกสรดอกไม้มันจะ ทำให้คนแพ้เนาะค่ะ ยายสนก็แพ้เหมือนกันค่ะ ทั้งหูทั้งตาทั้งคอทั้งจมูกนั่นแหละค่ะ ไปหมดเลย ถ้าว่าไม่มีฝนอย่างกันนี้มีลมนะคะเด้อ เราจะเอาพวกผ้าออกมาตากข้างนอกไม่ได้สำหรับคนไหนแพ้เกสรดอกไม้เด้อค่ะเด้อ ถ้าไม่งั้นเราก็จะแพ้เพราะว่าฝุ่นละอองของเกสรดอกไม้มันก็จะติดเสื้อติดผ้าเราเข้าไปนั่นเองก็จะใช้ตากข้างในบ้านนั่นเอง ถ้ามันไม่แห้งเราก็นี่แหละค่ะคุณตาก็จุดเตาผิงค่ะ จุดเตาผิงให้ทำความอุ่นเดี๋ยวพอนั้นเราก็ยกเข้าไปในบ้านค่ะ ถ้าไม่งั้นก็จะไม่แห้ง การใช้ชีวิตในต่างแดนในชนบทค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ยายสนก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ นู่นเสียงคุณตาก็ตามเชิกเชิกเหมือนกันค่ะ ช่วงเกสรดอกไม้ออก อ้าวคุณตา จะแพ้กันนั่นเองค่ะ กินยาแก้แพ้ทุกวัน ภาพสวยๆงามๆหาดูได้เยอะแยะเนาะค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า เขาถ่ายทำมาให้ชมแล้วอันนี้เราก็เป็นอยู่วิถีบ้านๆชีวิตบ้านๆอยู่ในต่างแดนต่าง ประเทศเนาะค่ะ เราอยู่กันแบบไหนเราก็ถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม
เดี๋ยวคุณตาเอาไป ใส่เตาผิง
เพราะว่าเราอยู่กันแบบนี้เราก็ถ่ายทำมาให้แบบนี้ไม่ต้องไปเอาอีหลูอีหลาด้วยค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า เพราะว่านานๆเราจะได้เข้าเมืองทีจะไป ถ่ายทำในเมืองเราก็ไปไม่ได้ค่ะ นานๆถึงจะได้เข้าเมืองทีก็เลยได้เห็นแต่ยายสนอยู่ชนบทแบบนี้แหละค่ะ ขอภาวนาให้ฝนตกนะคะ ถ้าฝนตกนะคะ เดี๋ยวหิมะก็ชะล้างเอา น้ำแข็งที่อยู่ใต้ดินอยู่ในดินนะคะ ละลายแล้วทีนี้นู่นแหละค่ะ ใบไม้ถึงจะผลิได้เพราะว่าตอนนี้ดินเขาอมน้ำแล้วเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว กราบขอบพระคุณมากๆ ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย